พวกคุณเคยมีเกมในวัยเด็กของตัวเองหรือเปล่าที่ไม่ว่าจะเล่นยังไงก็ไม่ผ่านสักทีนะ ผมมีอยู่หลายเกมเลยล่ะ และเกมนั้นชื่อว่าเกม Don't Starve เกม Don't Starve มันเป็นเกมว่าด้วยการเอาตัวรอดในโลกที่ทุกอย่างอยากจะฆ่าผมให้ได้เลย อย่างที่สามารถเคลื่อนไหวได้ มันสามารถฆ่าคุณได้จริงๆ และต่อให้คุณไม่พยายามจะไม่ยุ่งกับมัน มันเนี่ยแหละจะวิ่งมาหาคุณและจะชกหน้าคุณ แมงมุม ตาย นกขายาวๆตัวนั้น ตาย ฝูงเพนกวินพวกนั้น โอ้ ตาย ตายเยอะด้วย อะไรนะ นี่คุณไม่มีเสื้อกันหนาวงั้นเหรอ โอเค คุณตายในหน้าหนาวแล้วล่ะ ไม่นะ นี่ไม่มีหินอุณหภูมิในหน้าร้อนงั้นเหรอ โอเค ร้อนตายซะ ถึงเกมจะบอกว่า Don't Starve ที่แปลว่าอย่าหิว แต่การตายเพราะความหิวนั้นอ่ะ เป็นสิ่งที่เป็นไปได้น้อยมากๆ ถ้าหากเทียบกับสิ่งอื่นๆ คุณเชื่อผมเถอะว่าเกมเนี่ยมันยากจริงๆ ผมตายจนไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว แต่นั่นคือในอดีตของผม และตอนนี้ผมเองก็เติบโตมากขึ้น ผมมีประสบการณ์เล่นเกมมาแล้ว ไม่ใช่น้อยเลยละ และนี่ยังไม่รวมการดูคลิปการเอาชีวิตรอดของยูทูบเบอร์ช่องต่างๆนับไม่ถ้วนอีก ต้องขอขอบคุณพี่ๆเหล่านั้นจริงๆที่ทำให้ผมไม่ตายโง่ๆเหมือนกับตัวผมในอดีต และนี่ก็ได้เวลาที่ผมจะต้องกลับไปเผชิญหน้ากับเกมนั้น อย่างน้อยๆผมก็หวังว่าผมจะเอาชนะบอสเงาได้แล้วนะ ตัวละครที่ผมเลือกจะเล่นนั้นก็คือเวนดี้ เพราะผมเคยเห็นพี่โรสเล่นมาก่อน ซึ่งก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเล่นง่าย ถึงอาจจะมีข้อเสียที่จะตีเบากว่าตัวละครอื่นก็เถอะ แต่ก็มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมมากๆ นั่นก็คือการเรียกฝาแฝดของเราออกมาช่วยสู้ได้ และรวมถึงค่าสติลดช้ากว่าตัวละครอื่นอีกด้วย โดยสิ่งแรกที่คุณควรทำหลังจากเข้าเกมไปครั้งแรก นั่นก็คือการตามหากิ่งไม้ และก็ฟินเพื่อสำหรับเอาไว้ทำขวาน ผมได้เริ่มสะสมทรัพยากรต่างๆที่ผมหาเจอรอบตัว โดยเฉพาะพวกหญ้า กิ่งไม้ และก็ฟิน แล้วก็ได้เรียกผีอบิเกลออกมาเพื่อไว้สำหรับช่วยการต่อสู้ และนอกจากนี้ผมจะรู้ด้วยว่าหลังจากการ rework ตัวละครนั้น ตัวละครเวนดี้นั้นถือว่าเก่งขึ้นเยอะมากๆเลยล่ะ เพราะเรานั้นสามารถออกคำสั่งให้อบิเกลนั้นสามารถฆ่าสัตว์โดยรอบได้ และก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าแถวบริเวณมุมซ้ายนั้นคืออะไร ผมได้ลง mod เสริมที่มีชื่อว่า Achievement and Level ที่ในทุกการกระทำของผม เลเวลจะถูกเพิ่มขึ้นมา และเมื่อเรา level up เราจะสามารถเอาแต้มของเรานั้นเอาไปแลกสำหรับค่า stat เพิ่มขึ้นได้ เช่นตัวอย่างก็พลังชีวิตเพิ่มขึ้น ค่าสติเพิ่มขึ้น ค่าความหิวเพิ่มขึ้น เป็นต้น และก็ในเกมนั้นยังมี Achievement ให้เราทำเพื่อที่เราจะเอาค่าดาวนั้นเอาไปแลกกับ skill perk ที่จะยิ่งเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครของเรามากขึ้นไปอีก ฟังแล้วน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ ก็แค่กลัวเล่นไม่ผ่านหรอก ก็เลยต้องลง mod เสริมใช่ไหมล่ะ ใช่ และผมก็อยากจะทำอะไรที่มันน่าตื่นเต้นด้วยนะ อย่างเช่นการฟาร์ม ผมขอโทษด้วยนะ เดินไปตามขอบ map เพื่อตรวจสอบเบื้องต้นว่าบริเวณเกาะของเราเป็นยังไงบ้าง และค้นหาทรัพยากรไปเรื่อยๆ เวลามาถึงช่วงเย็นแล้ว แต่เพิ่งมาตั้งใจเดินตามถนน ผมค่อนข้างแนะนำให้เดินตามถนนไป เพราะมีโอกาสที่จะทำให้เจอกับของเชสเตอร์ และก็หมู่บ้านหมู แต่เอาจริงๆนะ ในคลิปวิดีโอนี้ผมยังไม่เจอตัวของเชสเตอร์เลยนะ ในระหว่างทางที่ผมเดินทางไปผมก็เจอกับหินอ่อน ซึ่งก็ why not เก็บเลยสิ รออะไรล่ะ แม้แต่ยามราตรีก็ไม่ใช่อุปสรรคการเดินทางของพวกเรา ทำท็อตไฟขึ้นมาแล้วก็เดินทางไปตามขอบ map เพื่อที่จะได้ดูรูปร่างของเกาะไปในตัว และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามอยู่ในความมืดเด็ดขาด เพราะไม่งั้นหากเราอยู่ในความมืดนานเกินไป ชาลีก็จะโจมตีเรา เดินทางมาเรื่อยๆจนถึงวันที่สอง ก็ได้มาเจอกับไบโอมที่มีทองคำอยู่ เท่านี้เวลาที่เราต้องการทองคำเราก็แค่เดินทางมาที่นี่แล้วก็ขุด แต่ตอนนี้ผมจะยังไม่ขุดก่อนนะ ซึ่งในระหว่างนี้ผมก็ได้เจอกับตัวของพิสปุ๊ก เป็นวิญญาณเด็กที่น่าสงสารที่กำลังหาของเล่นอยู่ ซึ่งผมก็ได้ไปช่วยเจ้าเด็กน้อยนี่ไปหาของเล่นด้วย ซึ่งเอาจริงๆระหว่างนี้ค่อนข้างทรมานพอสมควรเลยล่ะ ความน่าสับสนของตำแหน่งมันไม่เท่าไหร่หรอก มันน่าปวดหัวตรงที่มีนกทอเบิร์ดนั่นแหละ นกทอเบิร์ดเป็นนกที่ค่อนข้างจะดุร้ายมากๆ แค่เราวิ่งไปเฉียดเฉียดรังมันหน่อยๆ นั่นก็มากพอที่มันจะวิ่งไล่ฆ่าเราอย่างโหดร้ายแล้วล่ะ อย่างไรก็ตามในที่สุดเราก็ได้พบของเล่นทั้งหมด ซึ่งก็เราจะได้ Morning Glory โดยตัวของ Morning Glory มีคุณสมบัติไว้สำหรับการทำน้ำยาพิเศษที่จะช่วยทำให้อบิเกลนั้นแข็งแกร่งมากขึ้น แต่นั่นก็เป็นเรื่องของในอนาคต ในระหว่างที่ผมกำลังสำรวจด้านล่างของประตู ผมก็สังเกตเห็นว่าบริเวณด้านล่างนั้นมีบ่อน้ำเต็มไปหมดเลยละ และบ่อน้ำเป็นที่อยู่อาศัยของกบ และกบเป็นแหล่งอาหารชั้นยอด ใช่แล้วล่ะ เราแทบจะมีบุฟเฟ่ขากบกินไปตลอดกาลเลยล่ะ นี่ยังไม่รวมความสามารถในการแปรรูปเป็นอาหาร แล้วก็สามารถเอาไปตากแห้งอีกนะ และหลังจากนั้นผมก็ได้เริ่มต้นที่จะสร้างฐานทัพของตัวเองขึ้นมา ด้วยการสร้างแคมป์ไฟและเครื่องวิจัยระดับที่หนึ่ง และหลังจากนั้นก็สร้างเครื่องวิจัยระดับสอง แล้วก็ทุบเครื่องวิจัยระดับแรกซะ ก็แบบระดับสองมันก็เหมือนกับอันดับแรกนั่นแหละ แต่แค่ดีกว่าในทุกๆด้าน จริงไหมล่ะ และหลังจากหาวัตถุดิบมานานแสนนาน ในที่สุดผมก็มีอุปกรณ์มากพอสำหรับการทำ crock pot ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับการทำอาหารชั้นยอด แต่ดูเหมือนว่าหม้อเดียวนั้นจะกินไม่ทันอิ่ม งั้นก็จัดไปเลยสองหม้อเลยสิจ๊ะ พร้อมกับในระหว่างนี้เองผมก็ลองที่จะอัพพลังชีวิตสูงสุดดู ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่มมาตั้ง สองร้อยสี่ เลยแน่ พร้อมกับในระหว่างนี้ที่ผมกำลังเดินสำรวจอยู่ ผมก็สังเกตเห็นว่าแถวบริเวณที่ผมกำลังเดินไปนั้น มีที่อยู่ของเหล่าพวกหุ่นยนต์อยู่ ซึ่งหุ่นยนต์นั้นจะ drop เกียร์ และเกียร์นั้นเป็นสิ่งที่หายากมากๆ ซึ่งปกติเราจะใช้เทคนิคการตีสองครั้งแล้ววิ่งหนี แต่ในครั้งนี้เรามีอบิเกลคอยช่วยสู้อยู่ มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรมากมายนักหรอก แต่ที่เห็นว่าการต่อสู้ดูทุลักทุเลขนาดนี้ก็เพราะว่าผมยังควบคุมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ และแล้วเราก็ได้เกียร์มาจนถึงสองชิ้น และในระหว่างที่ผมกำลังสำรวจโลก ผมก็สังเกตเห็นรังแมงมุมระดับสาม และถ้าหากเรากำจัดรังในระดับนี้ เราจะได้ไข่แมงมุมเพื่อที่จะเอาไว้เพาะพันธุ์ในพื้นที่อื่นๆ ซึ่งเราจะนำมันเอาไปปลูกแถวบริเวณใกล้ๆบ้านของเรา และแม้ว่าในตอนนี้แมงมุมจะเยอะขนาดไหน เราก็ไม่หวั่น เพราะตอนนี้เรามีอบิเกลที่สามารถตีเป็น เอ โอ อี ได้ จากนั้นก็มาตั้งแถวบริเวณจุดที่ห่างจากบ้านพอสมควร เท่านี้ก็ได้แหล่งฟาร์มของ drop จากแมงมุมใกล้บ้านแล้วล่ะ ก็แหมได้เนื้อมาตั้งเยอะแยะ ไม่รู้จะไปทำอะไรดี ก็ทำที่ตากเนื้อมาแล้วกัน จะได้ถนอมเนื้อเอาไว้ โอ้ แล้วก็เพิ่งเห็นด้วยว่าอัปเดตใหม่ ตอนนี้สามารถใส่ที่ตากเนื้อได้ตั้งสามช่องแน่ ปลูกต้นหญ้าและต้นกิ่งไว้ใกล้ๆฐานเรา จะได้ไม่ต้องเดินไปไกลๆในอนาคต อย่าลืมใส่ของเสีย อึหรือว่าจะเป็นพวกของปุ๋ยหมักด้วยนะ ทำสวนเพลินไปหน่อยรู้ตัวอีกที อ้าว ใกล้เวลาพระจันทร์เต็มดวงแล้ว สงสัยต้องรีบไปรับตัวกอมเมอร์แล้วสิ รับเลี้ยงกอมเมอร์ ไม่อะ รับมันไปที่ชอบที่ชอบ เฮ้ ทำไมกันล่ะ เพราะว่าหนึ่งใน achievement ของ mod นี้นั่นก็คือการฆ่าตัวกอมเมอร์ ซึ่งเราจะได้ดาวเอาไว้สำหรับการอัปเกรด skill ของเราในอนาคต และนอกจากการฆ่ากอมเมอร์จะทำให้ค่ากรรมนั้นขึ้นในระดับสูงสุด และเป็นการเรียกแคมปัสออกมา และแคมปัสนั้นมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop กระเป๋าแคมปัส ที่สามารถใส่ของได้มากถึง สิบ ช่อง และไม่โดนลดความเร็วลงเหมือนกับกระเป๋าหมูด้วยนะ แต่โชคร้ายที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้กระเป๋า อ้าว อบิเกลไปทำอะไรตรงนั้น เนื่องจากผมออกคำสั่งให้อาบิเกลนั้นอยู่ในโหมดเกรี้ยวกราดตลอดเวลา จึงทำให้อาบิเกลนั้นเผลอออกอาละวาดและไปฆ่าหมูน่ะ และด้วยที่ผมอยากได้หนังหมูสำหรับทำอานขี่บีเฟโร่พอดี ผมก็เลย น่าเสียดายจริงๆ นึกว่าจะ drop หนังหมู แต่ก็นะ ถ้าเป็นหมูปกติโอกาส drop มันก็จะน้อยอยู่แล้วนะ แต่ผมว่านั่นไม่ใช่ประเด็นหลักหรอกนะ ประเด็นหลักอยู่ที่คุณเพิ่งจะฆ่าหมูเองนะ หนังหมูก็ต้องเอาจากหมูสิ จะให้เอาจากไก่หรือไงกันเล่า เงียบได้แล้ว แล้วก็ไปตัดต่อซะ และคืนนั้นเองผมก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองยังสามารถทำ achievement ได้อีกหนึ่ง achievement นั่นก็คือ Newbie ตายเนื่องจากโดนชาลีฆ่าในความมืด จากนั้นก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็แค่เข้าไปสิงในประตูแล้วก็เกิดใหม่ก็แค่นั้นเอง เก็บของที่ทำตกเอาไว้ให้เรียบร้อย ไล่วุ่นไปกับการเก็บกระต่าย เอามาทำเป็นเครื่องวิจัยเวทมนต์ในระดับที่หนึ่ง ในภารกิจประจำฤดูกาลบอกว่าให้ผมมาจัดการตัวของลูกน้องของตัว Poison Birch Nut ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าไหวแต่สุดท้ายก็โอ้เกือบไม่รอดเลยล่ะ ยังไงก็ถ้าหากยังไม่มีชุดเกราะที่ดีจริงๆ ไม่แนะนำให้ทำตามหรอกนะสำหรับคนที่เล่นวานิลาด้วยแล้ว และก็เสร็จเรียบร้อย ภารกิจประจำฤดูกาลของฤดูใบไม้ร่วง เอาจริงๆแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็ทำที่ตากเนื้อใหม่แล้วก็เอาขากบที่ได้มาจากการฟาร์มนั้นเอามาตากให้แห้ง และตอนนี้ผมก็กำลังรวบรวมเนื้อตากแห้งเพื่อเอาไว้สำหรับการแลกทองคำอยู่ และนี่แหละคือพี่ชายคนที่มาคอยรับซื้อเนื้อจากเราน่ะ ผมนึกขึ้นได้ลางๆว่าที่บริเวณบ้านเรานั้นมี beefalo อยู่ตัวหนึ่ง ผมก็เลยทำกระดิ่งแล้วก็เลี้ยง beefalo ตัวนั้น แต่ตอนนี้มันยังเป็น beefalo ป่าอยู่น่ะ ดังนั้นมันจะยังไม่ค่อยเชื่อง เราต้องค่อยๆให้อาหารมันและพามันไปขี่บ่อยๆ เพื่อที่จะฝึกมัน และหลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากหรอก นอกจากพยายามจะป้อนอาหาร beefalo แล้วก็พยายามทำตัวของอานขี่ ซึ่งเอาจริงๆนะ ขนาดใกล้จบฤดูกาลแล้วผมยังทำไม่เสร็จสักทีเลยเนี่ย และยังไม่รวมถึงผมกำลังจะหิวตาย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะรอบๆผมมีแต่อาหารเต็มไปหมดเลยเนี่ย และแล้วรุ่งอรุณของฤดูเหมันนั้นก็ได้เข้ามาถึง ในขณะที่ทุกอย่างนั้นก็ยังคงเละเทะไปหมดเลย จะเป็นยังไงกันต่อ รอชมต่อไปนะ และแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอ Don't Starve Together เอาจริงๆนี่เป็นคลิปวิดีโอแรกเลยนะเนี่ยที่ผมลองทำอะไรแบบว่าตามใจแล้วก็ลองเล่นเกมอื่นๆที่ไม่ใช่ Minecraft น่ะ อาจจะเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มันดูวุ่นวายและสับสนสุดๆไปเลยเพราะผมไม่ได้วางสคริปต์เอาไว้เลยน่ะ ก็แค่อยากทำอะไรก็ทำในตอนนั้น มันก็เลยเละเทะแบบนี้นี่แหละ ยังไงก็ครั้งหน้าจะพยายามทำออกมาให้มันดูโกลาหลน้อยลงกว่านี้นะนะ อ่า ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงด้วยนะ ส่วนวิดีโอ Minecraft ผมยังคงทำอยู่นะ แต่แค่ผมอยากจะหาแรงบันดาลใจเพิ่มเติมใหม่ๆน่ะ และช่วงนี้ผมแอบหมดไฟนิดหน่อยด้วย ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่จนมาถึงจบคลิป ไว้เจอกันคราวหน้า สวัสดี และขอให้สุขภาพดีนะ